ส้ม ส้มเป็นไม้พุ่มหรือต้นไม้ขนาดเล็ก ส้มเป็นผลไม้ที่มีความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก ส้มมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบในทางตอนใต้ของไทยและทางตะวันตกของมาเลเซีย ส้มสามารถแบ่งได้สองกลุ่มใหญ่ๆ คือ สายพันธุ์มีเมล็ด สายพันธุ์ไร้เมล็ด กลุ่มส้มมีเมล็ด แบ่งได้เป็น หวานกับเปรี้ยว กลุ่มส้มไร้เมล็ด แบ่งได้เป็นหวานกับเปรี้ยวเช่นกัน